หูคือ splash art โคตรสวย อย่างนี้ต้องไปดู ต้องไปดู ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ วันนี้เรามีโค้ด skin จาก LeaguePartnerProgram มาแจกด้วย มีทั้งหมด 10 โค้ดด้วยกันนะ เป็น skin 5 โค้ดกับ emote 5 โค้ดด้วยกัน skin Cutie Cafe Bard และ emote โค้ด น้องถ้วยชาร้องไห้แล้ว เอาละค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้ของฟรีๆ น่ารักน่ารักไปสวมใส่แล้วก็ไปกดเล่นนะ หมดเขตวันที่ 1 นะสำหรับโค้ดนี้ทำตามกติกานะคะ ให้คอมเมนต์กันมา 1 คอมเมนต์ว่าชอบ skin Ahri skin ไหนและเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวจะประกาศชื่อในแฟนเพจเร็วๆนี้ค่ะ เฮ้ย นี่มัน skin ไอ้นี่นี่วะฮันบอกอะ 안녕하세요 มันต่างกันยังไงวะ ดูก่อนนะ ภายนอกไม่แตกต่าง ภายในอาจจะแตกต่าง เฮ้ย โดนหลอก ก็คือเราเป็นคนที่โดนหลอกง่ายนั่นเองนะครับ <laughs> จะบ้าตาย เล่นไปเลยแล้วกัน เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยดิสนามันตามตูดอยู่เห็นเปล่า เอาหูไปนาเอาตาไปไล่จริงๆเพื่อน โอ้ ไม่ไปไม่ไป CS ฉันต้องมา คุณรู้จักไหมว่ามีหูแมวแล้วทรงพลังอ่ะ เอ้ย หูจิ้งจอก แล้วทรงพลัง เฮ้ย จะสู้เหรอ เวล1 vs เวล2คุณจะสู้เหรอ กลัวอย่างเดียวเนี่ย กลัวชามไม่โดน จะส่งมอบความรักให้ไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำอะไรไม่ได้ โอ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้หาง
An ally has been slain.
คนนี้เขาความหิวครอบงำหรือเปล่า อ๊บ
For mercy.
เข้ามา เข้ามา อุ้ย ไม่ได้แล้ว มานาไม่พอ เอ้ย เอาสิ ได้ skill เดียว
They're mine.
โอ้ย เพื่อน อย่าให้เราตายฟรีได้โปรดเพื่อน โอ้ my god เกินไปหรือเปล่าเพื่อนทำไมเอาไม่ได้ ไม่ได้แล้ว อุ้ย มันโยก มันโยกหลบ มันโยกหลบ โอ้ยปล่อยไปตามยถากรรมแล้วกัน คือช่วยไม่ได้จริง
Ally has been slain.
โยกหลบครับ โยกหลบ วันเยี่ยวตัว ขอมาอีกรอบ แก้มือ แก้มือ อุ้ย เยี่ยวตัวหลบอีกแล้ว ทำไมไอ้นี่มันหลบดีจังอะ แต่ไม่น่ารอดละ
You have slain an enemy.
ไม่มีมานะ หลบเก่งนะเนี่ยเคลอะ ultimate พร้อมแอสยิงให้โดน มาเนี่ย ยิง สวย
An enemy has been slain.
เอ๊ะ โดนโดนโดน
We are gathered here today.
เก่งมากคุณบอยคุณบอย
Afraid looks like heaven is empty.
ช่วยหน่อยดิ ช่วยลิซันด้าหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น รูนานฮอริเคนก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่รูนานฮอริเคน รูเดนเอโคไอ้บ้า <laughs> ต้องมาแล้ว jungle เดี๋ยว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  นี่ก็รีบไปหน่อยไม่รอเลย อ้าว ออกมาแล้ว ซอยแหน่ซอยแหน่ อุ้ยคราวนี้เขาไม่โยกเขาไม่โยก ได้ได้ double kill ยำยำยำ double buff อยู่ที่เราแล้ว เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อน เหมือนเดิมครับ ยิง nice shot อะไรเนี่ย โยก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 ไปไหนก่อน จับได้ไหมอะ โอ้โอ้เพื่อนจับแล้ว แกไปเพื่อน
Stand in my way.
เอาเลย ได้ เฮ้ยพ่อมา พ่อมา เราไหนช่วยด้วยรัก เฮ้ยช่วยด้วยโอ้หลานแม่งวิ่งจำอ้าวเลย แลกแลก อะอย่างน้อยก็แลกไอ้รักแม่งจำอ้าวไม่ได้สนใจเพื่อนเลย อ้าวตายด้วย <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ย ไม่ได้กลัวป้อมเลย อิ่มหนำสำราญใครเลี้ยงดูเนี่ย80ดูเชิงก่อน ล็อกแล้ว วันนี้ อุ้ย โอ้ยโอ้ย ตายหน่อย
Slain an enemy. An enemy is legendary.
จะสู้อุ้ย จะสู้ว่ายังไงเนี่ยทินดาแมโคตรเกิด เราต้องซีซีหยุดอะ แล้วก็ลุมแต่ shutdown ก่อน shutdown ก่อน shutdown ก่อน โอ้ยมันสับไม่เลี้ยงเลยอุ้ยแล้วมันไม่ตาย พ่ออย่าทุบหนู ทุบเป็นลูกเลยแม่ง แอบมาฟาร์มตรงนี้ก่อน อุ้ย เฮ้ยมันจะเด้ง ใครอยู่ปะเนี่ยอ้าวแฟดโอเคแปลว่าไม่มีใครอยู่ แต่ไม่มีเอาติดตามไง เฮ้ยตายแน่ดูจากทรงไอพ่อตายแน่เอาสักหน่อยดิ ไม่ตายวะไม่ยอมยอมไหมเนี่ยไม่เอาไม่เอายังไม่ถึงเวลาของพวกเรา เราจะต้องสู้ต่อไป มาดีมาดี การบ้านคนเดียวก็สู้สุดใจ เฮ้ย เรามันเดือดจังอะ ไม่นะ ช่วยกันหน่อย ช่วยหน่อย อุ้ยอะไรนั่น เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอ้า โยอีกแล้วไอ้คิว เคลียร์เข้าไปตายเฉย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปพร้อมกัน เอ้า สุรกาตายแล้ว ไอ้เพื่อนนี่ออกมา นี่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 
Killing spree.
ไอ้เพื่อนไปไหนวะ อ๋อไปนู่นเลย เฮ้ยสวย ทินเดอร์แมหายไปกัน ที่ไม่เห็นทินเดอร์แมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมชักปลั๊กเขาเอง <laughs> จะแหวกหาย เราจะสู้ยังไง โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เฮ้ยเกินไป
Ally has been slain.
สัญญา โอ้เพื่อนมาบังให้อีก ตายฟรีไปไอ้หนุ่ม เราต้องรีบจบนะก่อนที่พ่อจะมา เอาแหลมแหลมแหลม เฮ้ย เจ็บมาก เฮ้ย เอาหน่อยเพื่อน จะสู้ยังไง นี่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  GGWP ค่ะ แต่พลังแห่งการชักปลั๊ก